สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่หมายธรรมชาตินะครับอีกสิบสองนาทีก็จะหกโมงเย็นนะครับวันนี้ก็ มาเฝ้าไนท์อีกหนึ่งวันเนาะ
ช่างแม่งเถอะค่ะ
นะครับเอ่อสำหรับปลานะครับปลาในอ่างอ่ะ ที่ว่าไม่สามารถขยายพันธุ์คือว่า ปล่อยเท่าไหนก็มีอยู่เท่านั้นอย่างเช่นอ่าพวก ยี่สกเทศ ยี่สกไทย สวายบึก หรือเทโพเทพานะครับส่วนตระกูลปลาเล็กก็ได้แก่พวกอ่า ปลาตะเพียนนะครับหรือไม่ก็ปลากระแหแดงหรือไม่ก็ตะเพียนหางแดง แล้วก็กุ้งแม่น้ำ นะครับส่วนที่ขยายพันธุ์ได้เองอ่ะเช่นพวกปลาสร้อยปลาซิวปลาช่อน แล้วก็ปลานิล นะครับว่าทำไมผมถึง เมื่อคืนเห็นว่าได้กุ้งไข่แล้วทำไมถึงเก็บเพราะว่ายืนยันนะครับว่าที่นี่ไม่มีต้นน้ำนะครับ
ช่างแม่งเถอะค่ะ
ต้นน้ำก็เรียกว่าเป็นต้องเป็นต้นน้ำที่ว่าแรงพอสมควรนะครับถ้าว่าต้นน้ำเอื่อยๆเบาๆอ่ะมันก็ไม่เป็นตัวนะครับ
เหรอ
เพราะฉะนั้นถ้าได้พวกปลาใหญ่ยี่สก อะไรประมาณเนี้ยเก็บขึ้นให้หมดนะครับ เพราะพวกนี้เขามีจำนวนจำกัด แล้วก็มีการปล่อยทุกปีอยู่แล้วไม่เพิ่มจำนวนนะครับ โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำบ้านชัฏป่าหวายเนี่ยไม่มีต้นน้ำนะครับมันเป็นเหมือนแบบเหมือนว่า เขาเรียกว่าอ่างน้ำทิ้งอ่ะเวลาน้ำที่มันไหลมาจากไร่จากสวนก็มาลงที่นี่นะครับก็มารวมกัน ให้ได้ใช้น้ำเรียกว่าเป็นน้ำฝน ต้นน้ำไม่มีนะครับเพราะว่ามันล้อมรอบไปด้วยชุมชน
เออ ก็ดีนี่
โอเคครับมาดูผมตกปลาดีกว่าครับว่าคืนนี้จะได้กุ้งสักหนึ่งตัวไหม นะครับก็มาได้ตั้งแต่สี่โมงครึ่งแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับ ก็เงียบนะครับเดี๋ยวเห็นว่ามันจะมืดก็เลยอธิบายให้ฟังก่อน
ช่างแม่งเถอะค่ะ
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเอง เอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันกำหนดเองในเส้นทางเดิน เรียกว่าเกือบไม่ทันนะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับสำหรับเป็นปลา ตะเพียนทองหรือว่าตะเพียนขาว นะครับโอ้ตัวดีนะ สำหรับกลางคืน
ของใจ เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฝันที่อยู่ไกลในใจมี แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฝันที่อยู่ไกลในใจมี
ก็ ตะเพียนเข้านะครับ อันนี้ตัวเกือบเกือบครึ่งกิโลแล้วเนี่ย โอเคเนาะ
แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงเหมือนฉันกับเธอ เออเหมือนจักรยาน เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
เนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาสามทุ่มนะครับ อีกไม่กี่นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกลับดีกว่านะครับ เพราะเป็นเวลาเคอร์ฟิวนะครับ ก็กุ้งดึงทั้งหมดไปสองทีไม่ได้ตัวนะครับ เพราะว่า เนี่ยต้องเป็นลักษณะอากาศที่เป็นแบบนี้นะครับ คือไม่มีลมพัด นิ่งๆนะครับสำหรับกุ้งเขื่อนเนี่ย เท่าที่ผมตกมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
เหรอ
นะครับ มันจะดึง นะครับสำหรับปลาแล้วก็ช่วงที่ว่าปลาเข้าก็ประมาณสักทุ่มกว่า ถึงสองทุ่ม นะครับ ที่ว่าดึงจัดๆเลยนะครับ แต่พอหลังจากนั้นก็เงียบนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมว่าประมาณเที่ยงคืน เจอของใหญ่แน่นอนนะครับ ก็คือบิ๊กหวาย นะครับ ก็เรียกว่าไซส์ใหญ่ทีเดียวนะครับ ไม่สามารถเอามันได้แต่ว่า เนื่องจากสถานการณ์โควิดแหละเนาะ โอเคครับ เอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับ สวัสดีครับ
ช่างแม่งเถอะค่ะ